เกณฑ์การเงินปลายปีนี้จะเป็นอย่างไร หากคุณเปิดมาเจอคลิปนี้ นี่คือเกณฑ์การเงินของคุณก่อนสิ้นปีนี้ครับ หากคุณคิดว่าคลิปนี้ถูกส่งมาเพื่อคุณ จงฟังคลิปนี้ให้จบ และกดแชร์คลิปนี้ออกไป เพื่อเปิดเส้นทางแห่งการเงินเข้ามาแก่ชีวิตของคุณเองครับ เพราะครูกันตั้งจิตต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ขอให้คนที่มีการเงินเปิดเท่านั้นที่จะได้มาเจอคลิปนี้ครับ หากพร้อมแล้วส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้นะครูกันทำการตรวจดูทั้งหมด3ใบนะครับว่าเกณฑ์การเงินนะครับก่อนสิ้นปีนี้ของคุณนะครับของคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับส่งกระแสจิตมาที่ไพ่สำรับนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับขอให้ออกมาตรงตามที่ ชีวิตพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสื่อมานะครับให้มาได้มาเจอนะครับตอนนี้ไพ่อยู่ในมือของคุณทั้งหมด3ใบเรียบร้อยแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับใครยังไม่กดแชร์คลิปนี้จงกดแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเปิดเส้นทางแห่งโชคลาภแห่งการเงินเข้ามาแก่ชีวิตของคุณเองและเป็นการจ่ายค่าครูให้กับครูกันเพื่อที่คุณและครูกันจะได้ไม่ติดกรรมต่อกันนะครับหากพร้อมแล้วไปดูเรื่องแรกนะครับในเกณฑ์การเงินปลายปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้นะครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะอะไรที่เคยติดเคยขัดนะครับเกณฑ์การเงินนะครับบอกเลยว่านับจากนี้ไปที่คุณได้มาเห็นคลิปนี้ที่คุณได้มาเจอคลิปนี้บอกเลยนะครับว่าคุณจะได้รับข่าวดีเกณฑ์การเงินจะค่อยๆดีขึ้นนะครับอะไรที่มันติดมันขัดอยู่เกี่ยวกับการเงินนะครับจะได้รับการแก้ไขนะครับจะมีจุดเริ่มต้นที่ดีเข้ามานะครับเกณฑ์การเงินจะเริ่มดีขึ้นจะเริ่มคล่องขึ้นนะครับหลังจากที่คุณได้มาเจอคลิปนี้และน้อมนำคลิปนี้ครับผมอ่ะ นะครับมาดูเรื่องต่อมานะครับที่ครูบาอาจารย์อยากจะบอกนะครับ โอ้นะครับขอแสดงความดีใจด้วยนะครับหน้าที่การงานของคุณจะมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับในช่วง 2-3 เดือนนี้บอกเลยว่าหากมีการพิจารณานะครับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานนะครับคุณจะสำเร็จสมหวังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะครับหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าขึ้นส่งผลให้การเงินดีขึ้นด้วยนะครับมาดูข่าวดีต่อมานะครับเรื่องการเงินนะครับก่อนสิ้นปีนี้นะครับ ว้าวนะครับจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณนะครับอะไรที่คุณคิดอะไรที่คุณตั้งจิตตั้งใจที่จะทำนะครับจงลงมือทำได้เลยนะความสุขความสำเร็จเกิดขึ้นแก่คุณเห็นประตูความสำเร็จเข้ามาแล้วนะครับบอกเลยว่าจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเกี่ยวกับการเงินของคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นภาระหนี้สินต่างๆนะครับบอกเลยว่า คุณจะได้รับการช่วยเหลือนะครับแม้กระทั่งคุณอาจจะมีโชคก่อนสิ้นปีนี้ด้วยนะครับที่จะมาเปลี่ยนชีวิตของคุณนะครับให้มีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลืมตาอ้าปากได้นะครับบอกเลยนะครับว่าเกณฑ์การเงินโดยภาพรวมแล้วนะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนับจากนี้ไปก่อนสิ้นปีนี้นะครับเกณฑ์การเงินของคุณจะดีขึ้นหากน้อมรับการเงินดีๆแบบนี้นะครับกดแชร์คลิปนี้ออกไปและพิมพ์สาธุเพื่อเปิดเส้นทางโชคลาภให้เข้ามาแก่ชีวิตของคุณเปิดเส้นทางแห่งการเงินความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของคุณเองครับใครที่กดแชร์แล้วนะครับเตรียมรับข่าวดีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการเงินไปในทางที่ดีขึ้นได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่ต้องการปรึกษาหรือดูแบบเฉพาะเจาะจงแบบส่วนตัวกับครูกันนะครับสามารถจองคิว add ไลน์ @krugun ทักเข้ามาจองคิวกับแอดมินได้เลยนะครับ